โอมชานติ วันนี้วันที่สิบสองเดือนเมษายนปีสองพันยี่สิบสองเราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานลูกนั้นเป็นเหมือนกับพ่อเป็นผู้ขจัดความทุกข์และเป็นผู้ประทานความสุขลูกนั้นจะต้องไม่ทำให้เกิดความทุกข์ต่อใครผ่านความคิดคำพูดหรือการกระทำของลูกจงให้ความสุขกับทุกๆคนคำถามของเมอรีในวันนี้ลูกๆนั้นเปลี่ยนจากมนุษย์ให้เป็นเทพและดังนั้นคุณธรรมหลักๆของลูกควรจะเป็นอะไรคำตอบให้แต่ละคำพูดที่ออกมาจากปากของลูกบาบาพูดว่าให้แต่ละคำพูดที่ปรากฏออกมาจากปากของลูกทำให้มนุษย์เป็นเหมือนกับเพชรลูกจะต้องมาเป็นผู้ที่อ่อนหวานมากๆลูกจะต้องให้ความสุขกับทุกๆคนลูกไม่ควรที่จะคิดถึงการทำให้เกิดความทุกข์ต่อใครๆลูกเดี๋ยวนี้กำลังจะไปสู่โลกสวรรค์ยุคทองที่ไม่มีอะไรนอกจากความสุขที่ไม่มีร่องรอยของความทุกข์ใดลูกนั้นได้รับสีหมัดของพ่อลูกๆจงเป็นผู้ขจัดความทุกข์และเป็นผู้ประทานความสุขเหมือนกับพ่อธุรกิจของลูกนั้นก็คือการขจัดความทุกข์ของทุกๆคนออกไปแล้วก็ให้ความสุขกับพวกเขาสาระของคุณธรรมสำหรับวันนี้ก็คือหนึ่งฉันดวงญาณกำลังทำร่างกายนี้ซึ่งเป็นหุ่นไล่ลำฉันนั้นแยกออกไปจากร่างกายนี้ฝึกฝนสิ่งนี้แล้วก็จงอยู่ในสำนึกดวงญาณบาบาบอกว่าฉันดวงญาณกำลังทำร่างกายซึ่งเป็นหุ่นไล่ลำฉันแยกห่างออกไปจากร่างกายฝึกฝนสิ่งนี้แล้วจงอยู่ในสำนึกดวงญาณจุดที่สองจงสม่ำเสมอและอย่าได้ขาดเมอรีจงอยู่อย่างแม่นยำมากๆในการศึกษานี้พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั่งอยู่บนบัลลังก์หัวใจของผู้ให้ความสบายแก่หัวใจและคงอยู่อย่างปลอดภัยตลอดเวลาจากการผันผวนต่างๆของมายาหรือวัตถุธาตุซ้ำขอให้ลูกนั่งอยู่บนบัลลังก์หัวใจของผู้ให้ความสบายกับหัวใจและคงอยู่อย่างปลอดภัยตลอดเวลาจากการผันผวนต่างๆของมายาหรือวัตถุธาตุ สถานที่คงอยู่อย่างปลอดภัยได้ตลอดเวลาก็คือบัลลังก์หัวใจพ่อ ผู้ให้ความสบายกับหัวใจ ให้คงสำนึกรู้อยู่เสมอ มันเป็นโชคอันใหญ่ยิ่งของฉันที่จะนั่งอยู่บนบัลลังก์หัวใจของพระเจ้า บาบาบอกว่า มันเป็นโชคอันใหญ่ยิ่งของฉันที่จะนั่งอยู่บนบัลลังก์หัวใจของพระเจ้า ผู้ที่หลอมอยู่ในหัวใจของพระเจ้า หรือ นั่งอยู่บนหัวใจหรือบัลลังก์หัวใจนั้นจะปลอดภัยตลอดเวลา บาบาพูดว่าผู้ที่ล้อมเข้าไปในหัวใจพระเจ้าหรือนั่งอยู่บนหัวใจหรือบัลลังก์หัวใจ นั้นจะปลอดภัยตลอดเวลาไม่มีพายุของมายาหรือวัตถุธาตุสามารถเขย่าเขาได้ อนุสรณ์ของผู้ที่คงอยู่อย่างไม่หวั่นไหวก็คืออาชาคารก็คือบ้านที่มั่นคง ไม่ใช่อาชากาสถานที่ขยับเขยื้อน ดังนั้นจงอยู่อย่างรู้สึกตัวตลอดเวลาว่าเรานั้น ไม่สั่นคลอนหลายครั้งก่อนนั้นและเรานั้นก็ไม่สั่นคลอนแม้แต่เดี๋ยวนี้ คติพจน์ในวันนี้จงมาเป็นตัวของความรู้และมาเป็นตัวแห่งความรัก คือการใส่การสอนเข้าไป ในรูปแบบของลูก การเป็นตัวของความรู้และเป็นตัวแห่งความรักก็คือการใส่การสอน เข้าไปสู่รูปแบบของลูก อัจฉะโอมชานติ